สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ อยู่กับคุณปู่นะวันนี้นะ หน้างานขุดครับลอกนานะ ว่าไฟหายไปดวงหนึ่ง หากระจกเด็กครับ กระจกของเมกาเลยนะ รอจัดครับ เดี๋ยวไปดูทางออก ไปดูช่วงนืดๆนะจะได้ดูลั่นๆนะ ไปขยับหาไอ้นี่ หาขยับหานู่นหานี่ <laughs> หาเรื่อง เอาไปดูทางออกครับ คุณปู่สู้ไม่ถอยครับ อย่างก้าวนะ นิสสันครับ จากการสอบถามบอกว่า145แรงม้านะ แต่ดูนะไม่ใช่ครับ น่าจะอยู่165แรงม้านะ แต่เฟืองแรงอะ อย่างก้าวครับอย่างก้าว ไปนิ่มๆนะ นี่กดนิดเดียวครับ นี่ กดสู้นิดเดียวนะ เฟืองค่อนข้างแรงจัดเลยนะ โอ้ ลูกกดนิดเดียวครับ ไปแล้วเนาะ วาบ เรียบร้อยครับ เก่งทำไรเอง ฮะ เองนั่งดูลูกพี่อัดจระบีดู เร็ว <laughs> โอ้เป็นไง วันนี้ได้ เกือบ300เที่ยวนะวันนี้เนาะ <laughs> งานใหญ่ครับ <laughs> งานเล็กๆไม่นะใหญ่ๆปลาเด่นจัดครับ โอ้ เอามาชมต่อครับ มาแล้วนะ อาจารย์ห่างๆหน่อยครับ ห่างๆหน่อยนะเพราะว่าวิ่งกันระยะทางค่อนข้างไกลอยู่นะ เข้าในหมู่บ้านครับ วัดที่เทเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ไม่แน่ครับเดี๋ยวจะแวะไปดูที่เทหน่อย ตามมาด้วยน้องฟอร์ดนะ ใครสู้ๆเจอกันครับ นี่ นั่น <laughs> เอาอีก กลับไปไหมกลับไปไหม <laughs> สายเด็กครับสายเด็ก อีซูซุสายเด็กนะ ชมกันเดี๋ยวเถ้าแก่น้อยจัดให้ดูพอแล้วมั้ง หมดเผาข้างไปเส้นหนึ่งแล้วนะปีนี้นะ <laughs> ปาเด็ด มาแล้วเดี๋ยวไปดู เสือพงครับ ออกทางเหนือ สไตล์ช่างพงครับเนิบๆนะ นี่ อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมครับสนุกสนานเฮฮานะ วันนี้อาจจะซึมๆกันหน่อยนะเพราะว่าโอ้โหวิ่งระยะทางไกลอากาศร้อน ก็จะเหน็ดเหนื่อยกันหน่อยนะครับนะ เอา นี่หลบเหลี่ยมครับหลบเหลี่ยม บิดละบิดบิดหลบนี่ สไตล์ช่างพงนะ ขับรถแบบสุขุมครับ แต่ละคนแต่ละลีลานะ สไตล์ใครสไตล์มันครับ ว่า ไม่หยอดเบาๆนะ ถนอมเฟืองข้างครับ เพลาข้างก็เส้นหนึ่งก็ 4,000 5,000 นะ กดสู้หรือเปล่า โอ้เฟืองดีนะแทบไม่ต้องกดเลยนะ นี่เรียบร้อยครับสไตล์ช่างพง เดี๋ยวไปรอชมรถน้องฟอร์ดนะ มาแล้วครับสายแรงประจำทีมงานนะ น้องฟอร์ดกดหนักนะ เอา เนิบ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  เวียงหลบแล้วนะ ไม่น่าหลบนะสไตล์น้องฟอร์ดนี่ไม่น่าหลบนะ เอา กดกดกด โอ้ เอา เดี๋ยวมาดูทางออกนี่นะ ขย้ำให้ดูหน่อยดิ อ้าวเจอกันกับจานเสือแล้วนะ
ครับคันเร่งไม่ต้องเก็บครับ
เอาฟอร์ดขยี้ฟอร์ดขยี้ <laughs> เอา ขยี้ขยี้อย่างเดียวนะน้องฟอร์ด ฟอร์ดสายขยี้ครับ ต่อไปก็คิวจานเสือครับ ช่องเสม็ดน้ำซิ่งนะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับนะ มารอชมความแรงนะ ของท่านปรมาจารย์เสือครับ YouTube ช่องเสม็ดน้ำซิ่งนะ ฝากติดตามเข้าไปชมด้วยนะครับไม่รู้ว่าแกลงคลิปหรือเปล่านะ ผมเป็น FC แกอยู่นะ ป๋าทิงก็เข้าหน้างานมาแล้วครับ ค่อนข้างจะหลบกันนะพอรู้ครับว่าหน้าดินแตกแล้วนะตรงนี้นะ อันตรายเสี่ยงครับ เอา นั่น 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 เนิบนะ โอ้ จัดครับ เม็ดดำซิ่งครับ สามชาครับขวัญใจทางหลวงนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า ขวัญใจทางหลวงเลยครับ โอ้ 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 นั่น นั่น เรียบร้อยครับ <laughs> สนุกสนานนี่ฮะครับ แดดร่มลมตกนะ นู่นครับพระอาทิตย์เริ่ม อัสดงแล้วครับ ช่วงเย็นทีมงานเรายังวิ่งอยู่นะเพราะว่าเป็นโซนทุ่งนาครับ ก็ไม่ซีเรียสครับทำมาหากิน ทุกคนเข้าใจครับระมัดระวังกันอยู่ครับ เป็นโซนทุ่งนานะไม่ใช่โซนหมู่บ้านครับ คิวต่อไปป๋าทิ้งนะ มาชมความแรงของฮีโน่ครับ ทีมงานนี้ฮีโน่มีอยู่ ไม่กี่คันนะ 3-4 คันวะ ถ้ารวมของบริษัทป๋าชีพก็สีเยี่ยม2 คันนะฮีโน่ ของป๋าเจ๊กคันหนึ่งครับ แล้วก็มีของป๋าทิ้งนี่ครับเป็น4 คันนะทีมงานนี้นะแต่ก่อนก็มีของอ๊อดน้ำซิ่งครับเจ้านำโชคนะ ฮีโน่เมกาครับ ตอนนี้ขายไปแล้วครับ นี่ ตอนนี้ฮิโน่มีอยู่5 คัน เดี๋ยวมารอชมครับความแรงของเจ้าฮิโน่ FM นะ มาแล้วครับป๋าทิ้งสับระเบิด ควบคุณปู FM มาแล้วครับซูโม่นะ นี่ อย่างก้าวไม่มีวันตายป๋าทิ้งสับระเบิด <coughs> ค่อยๆมาแล้วครับ นี่ วาบ โอ้ โอ้ โอ้เหยียบหน่อยโอ้ <laughs> ปาทิ้งปาทิ้ง คุณปูสู้ไม่ถอยครับ นี่เอา โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอากดหน่อยกดหน่อย เอากดหน่อย นั่นนั่นนั่น โอ้ แทบไม่เหยียบนะแรงนะครับนะ เห็นอย่างนี้แรงนะอารมณ์10 ล้อเลยนะคันนี้นะ เรียบร้อยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ